Bonjour tout สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Monsieur Tee in Paris นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวของกินมั่งนะฮะบางทีคนที่มาเที่ยวปารีสนานๆเนี่ยไม่ต้องนานหรอก2วันก็อยากกินอาหารเอเชียแล้ว เราจะพามากินนะฮะราเมงที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เราลองมาในปารีสนะฮะชื่อแล้วร้านเขาสวยมาก ชื่อร้านนี้เลย โคดาวาริราเมงนะฮะ ข้างร้านเนี่ยข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะเขาจะตกแต่งแบบ เหมือนตลาดปลาที่ญี่ปุ่น เราก็ไม่เคยไปนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ
Hi.
Two person
Two, three.
two three
Okay.
ปกติคนเยอะมากนะ
So just if you're gonna.
Let's go ถ่ายได้เลย
I have three at the
Oh, maybe
kitchen,
is this possible?
but it's not clean yet.
I can yet? Okay.
Or you can wait a bit and we clean it so you can go.
Yeah, I think yeah, we can wait a little bit.
Okay. Okay.
Thank you.
Just a second.
เป็นไงบรรยากาศดีปะ เห็นปะ บรรยากาศสวยงามนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยอะ บรรยากาศดีแต่ที่สำคัญเนี่ยมันอร่อยด้วย <laughs> เดี๋ยวจะ เมนูเขาก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะอันนี้เมนู ใช่ไหม นี่เมนูราเมงนะฮะ มีไม่เยอะนะแต่ว่าโอเค
มีตาชั่งด้วย
เดี๋ยวรอเขาก่อนเขาบอกยังไม่ได้นี่ โอเค นี่ร้านนี้เราน่าจะมากินเดือนละ ครั้ง ถึง2ด้วยเนาะ
เดือนนี้ครั้งที่4แล้วมั้ง
มีนะครับ แต่ไม่มีให้กิน
นี่ของปลอมทั้งหมด
And there you are.
Yes ว้าว yes มาแม่เข้ามา ดูก่อนนะครับวันนี้วันที่อะไหรเซนี่เดือน7นะครับของแท้ แต่ปี 2019มาดูเมนูก่อน ไม่หรอกพ่อเข้าไปนั้น เดี๋ยวมาเล่าหน่อยดีกว่า คือร้านนี้เนี่ย เจ้าของร้านเขาเป็นนักบิน ฝรั่งเศสใช่ป่ะเป็นคนฝรั่งเศสแท้ๆแต่ว่าที่ชอบญี่ปุ่นมากที่ชอบ culture ญี่ปุ่นมากเขาก็เลยไป ที่ตลาดปลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็เนี่ยจะมีไปอัดเสียง เห็นไหมเสียงตลาดปลาคนขายของในตลาดปลามีเสียงถ้าเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงนกเสียง แบบบรรยากาศ ในของจริงญี่ปุ่นจริงๆในตลาดปลาจริงๆนะครับ แล้วเขา ตกแต่งร้านได้ดีมาก ดีมากแล้วบรรยากาศร้านเนี่ยมันข้างในมันดี
เหมือนเข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ปารีส
เหมือนเข้ามาแล้วแบบโผล่มาญี่ปุ่นเฉย
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยเย็นเชียบ
มาเดี๋ยวขอถ่ายรอบๆก่อน
โอเคคลาสสิกใช่ไหมของซีคลาสสิกของแม่อะไร ของแม่เอา sardine bomb เปล่าหรือเอา creamy rich spicy หรือเอาเป็นแห้ง
โอเคเดี๋ยวเราดูอีกทีตอนนะคะ
เชฟ
Chintan Chef.
ชินตันเชฟ
Chintan Chef.
เชฟ oui
Ok.
Sardine bomb chef
Ça, un bon chef, ouais.
oui et aussi edamame
Edamame.
et une carafe d'eau s'il vous plaît.
Une carafe d'eau.
Voilà.
Super.
โอเคนะฮะคือในแต่ละเมนูเนี่ยมันก็จะมี ประมาณ 5-6 เมนูก่อนทีนี้ในแต่ละเมนูคุณจะสามารถสั่งแบบธรรมดา ก็คือ เป็นมาตรฐานนะฮะแล้วก็เชฟเนี่ยคือเพิ่มมาประมาณ 6-7 ยูโร 5 ยูโร 6 ยูโรแล้วแต่ มันก็จะมีไข่เพิ่มมี ปลาเพิ่มนะฮะ ก็ในราคา 5-6 ยูโรก็ประมาณนะ17 18 19 ยูโรถ้าเมนูเชฟนะ วันนี้เราสั่งไป2เชฟแล้วก็1ธรรมดาเดี๋ยวมาลอง
เราขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะบอก
บอลเราขออนุญาตถ่ายในร้านแล้วแต่ว่าห้ามถ่ายให้โดนหน้าคนแค่นี้เอง ก็เว้นหน้าคนพูดเนี่ย
โอเค
กับหน้านี่หน้าลูก
ไม่เอาเดี๋ยวรอดูอาหารมานะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารน่ารับประทานมาก ตัวแรกนะฮะถั่ว มันคือถั่วอะไรเขาเรียกว่าถั่วอะไรวะแม่
ถั่วญี่ปุ่น
มาลูกค้าต้องกิน มันจะมีเหมือนถั่วแช่น้ำปลา ใช่ป่ะ
ปลา
แล้วก็มีเกลือ
โอเคสิกินเลยลูก
เผื่อคนอยากจะมาร้านนี้นะฮะอันนี้มันดีมากคือ ใกล้สมมติว่าเวลาเราเดิน มาเที่ยวปารีสเนี้ยเดินเหนื่อยๆร้อนๆใช่ป่ะแล้วเราอยากจะแวะนั่งพักกิน บะหมี่ในที่เย็นๆราเมงเนี่ยบะหมี่ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับลูฟ ถูกป่ะคือลูฟเนี่ยจะอยู่ ข้างหลังนี้เลยคือถ้าเกิดว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันว่าที่อยู่เป็นยังไงแต่เดินมาจากลูฟเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่นาที2นาทีไม่เกิน นะ
ใกล้ๆปาเลรอยัล
ใกล้ๆปาเลโรยอลอยู่ข้างติดกันเลยปาเลโรยอลกับลูฟนะเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะฮะว่าอยู่ตรงไหน
คิวก็ไปเดินเล่นได้
คือดีมาก สมมติว่าเดินเล่นเสร็จใช่ป่ะเดินเข้า museum อะไรเนี่ยออกมาก็ซัดบะหมี่ก่อนนะ ก่อนจะไปหรือไปช้อปปิ้งมาเงี้ยมาเดินกินบะหมี่ต่อใช่ไหม
คิดถึงอาหารเอเชีย
โอเคนะฮะอันนี้คือคลาสสิกนะฮะก็จะเป็นน้ำ โชยุป่ะสิ แล้วก็จะมีเนื้อปลานะฮะชิ้นเนื้อปลาก็ประมาณนี้นะฮะ เด็ดมากนะฮะต่อมาอันนี้นี่ sardine bomb อันนี้คือเป็นตัวที่รสชาติเข้มข้นที่สุดของร้านนะฮะดู เหนียวเนิบเหนียวเนิบเห็นไหมเนี่ยดูนะฮะนี่เชฟก็จะมีไข่ เห็นไหมอันนี้เชฟก็จะมีไข่แล้วเนื้อปลาก็จะ เยอะมากขึ้นแล้วก็จะมีไก่ให้ด้วย มาถัดมานะฮะอันนี้คือ จำไม่ได้ชื่ออะไรแต่รู้สึกว่าเป็นเบอร์2อันนี้คือจะใสหน่อยนะฮะน้ำจะใสหน่อยแต่ว่า
ชินตันเชฟเหมือนกัน
รสชาติเขาบอกว่าอูมามินะฮะอูมามิเลยอันนี้ ดูนะฮะอันนี้คืออะไรไหมอะไรวะแม่ อุ้ยดูน่ากินนังขอ มาครับ โอเคเรากินก่อนแล้วกัน จบคลิปเลยไหมหรือกินก่อน นี่ดู
ให้พ่อกินคำหนึ่ง
ลองคำหนึ่งก่อนใช่ไหม อันนี้คือเข้มที่สุดของร้านแล้วอะเนื้อแค่ตักมาแม่งกลิ่นคาวปลาเตะจมูก อร่อยมาก อร่อยมากนี่ดู เส้นแม่งอร่อย เดี๋ยว นี่เนื้อปลานะฮะเนื้อปลาเป็นชิ้นเลยนะ
ความเค็มเป็นไง
ตายร้องจี๊ดอะ
ใจร้องจีโอเคไปแล้วนะ
Jetzt auch voll mit
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never.